หนึ่งสองสาม ค่ะ หัวหยองมาแล้วค่ะ วันนี้ค่ะ ยัง หัวหยองมากเลย แม่ยังไม่ได้มัดผมให้เลยค่ะ สวัสดีจ้า พี่น้องมากินข้าวกับเพชรจ้ามื้อนี้เพชรได้อาหารสิงโต
เอานั่งนั่ง
มาจ้าพี่น้อง
เอานี่จาน
โตแหละ
นั่ง
อาหารสิงโต อ่ะนั่งลงค่ะเพิ่นบ่นั่ง ไป ไป
สวัสดีครับ กินข้าวน้ำกันครับผม มาพี่น้อง กินข้าวน้ำกันครับ กับลาบงัว ลาบกุ้มโขม อ๋อลูกข่อยคือเป็นนางแซขากันสัตว์ มามา แซ่บๆแค่ว่าตากปลายัดไส้กรอก คือเก่าละอาชีพ มื้อนี้ส่งไส้กรอก อืม อืม อืมอ่ะ แซ่บครับ
มาจ้าพี่น้อง กินนำกัน
อืม แซ่บ
กินหลายๆคนยังแซ่บ
ลาบใหม่ๆเนี่ย หอมข้าวคั่ว อืม มา อืม ผักอีหยังกันมะพร้าว
มะพร้าวบ้าน
ดอกมันครับ อืมมะพร้าวบ้านมันเลย แซ่บครับ สดต้ม อือหือ เข้ากันเข้ากัน
แซ่บเนาะพี่น้อง โอ้ยบักเขือก็เหี่ยว
คำใหญ่ๆพูดนะ อืม เขาโดกซะ
ไก่ มื้อนี้ปวดเนี่ย ก้มหลายวะ
หึ
ปวด คือคอตกหมอนไง
ก้ม ก้มยัดไส้กรอกบ่
คือคอข่อยตกหมอน
อืมครับครับอืมง่ายไหม
ลูกข่อยเฟียขากล้องเลย
อืมโหระพา โหระพา โอ้ย สั่นดึกๆอยู่ อีหลานมานั่งที่แล้ว
คุณเอาไปนั่งพัดลมพุ่น
มานั่งมานั่งที่ เอาถือ
อ๋อฟ้าบ้าน
เอา เอาเอาเอา
มาแม่จัดการเอง
อยู่แล้ว อ่ะ อืมโหระพาบ้านนี่หอมเลย
อืม
จับหลูดเด้ อืม
หอมกว่าโหระพาหน่อย อ่ะ
อืม
จะถ้าปลูกไก่ต้น ผักอีตูนี่ ผักอีตูเป็นโหระพาเบิด
เชื่อ
โหระพากินมันแห้ง
มันเสื่องกันบ่ หึ เป็นบ่ ไก่พันธุ์ไก่พันธุ์
เขาจะไปถามมันเบิ่งให้
ก็เอิ้นว่าไก่พันธุ์มันเสื่องกัน เมื่อคืน แค่ว่าเขาไปในบ้าน
ไฟดับ
พาลูกหนี เรื่องเดิมตอนไหนไหมครับอีก เจ้าหน่อยไปส่ง พ่อเจ้าหน่อยกลับมาบ้าน
ไฟมา
ไปมา เฮ้ยวะ ไปไปกลับขึ้นไปครับลูกครับเมียมาอีกว่าจะปล่อยเพิ่นนอนอยู่พุ่นล่ะ ก่อนนี้เนี่ยนอนบ่หลับ พอไปอยู่
นอนพุ่นเพชรตกตื่นแต่เช้าพี่น้องตีสี่ ตีสี่ครึ่งตีห้า
เสียตาหน่อยไปครับอีกตีสี่
สิให้เราไปรับอีก เราก็เลยไปรับยามมื้อคืน เพราะว่าเพชรตื่นแต่เช้า เพชรต้องมาเตรียมของเฮ็ดของเตรียมเบิดซุอย่างเลยพี่น้องหุงข้าวหุงปลา ล้างถ้วยล้างหยัง
ถ้าตีสี่เจ้าก็ขี่รถมาเองนั่นล่ะ ว่านี่นี่นอนบ่ตื่นอีกแม่นบ่
ก่อนที่แพรสิเฮ็ดไส้กรอกแพรก็ต้อง เตรียมของไว้ให้เบิด เตรียมข้าวเตรียมหยังไว้ลูก กินข้าวเบิดถ้วยนั่นเด้เฮ้ย ถ้วยที่ตักไว้อะ
ข้าวผัด
เออ
ข้าวผัดอเมริกา อเมริกาบ้านทุ่ง
ข้าวผัดใส่เนยข้าวผัดใส่อั่นไข่ ผัดเนย อ้อ อ้อ
หึ คือกัน
พุ่นพิมพ์มาแล้วพุ่น เอิ้นพิมพ์ดู เอิ้นพิมพ์เร็ว พิมพ์อยู่ไสเอิ้นพิมพ์ดู
นั่งลง นั่งลง
นั่งซื้อพัดลมมาพ่อ
เป็นพิมพ์กันน่ะ เอ็ม เอ็ม น้องมาหาพี่เอ็ม เอ็มน้องมาหา ไป ไปเล่นน้ำน้องเร็ว นั่ง นั่งลง
พิมพ์ขึ้นมานามื้อนี่
เดี๋ยวใหญ่มานั่งลง
มานำพ่อใหญ่แม่นบ่
อืม
สงสัยงานถึงหลุดของ
ฮะ
สงสัยงานถึงหลุดของ บ่มีอันก๊อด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 ว่ะ
มื้ออื่นบ่เฮ็ดของ ไปแจก
อือวันที่ยี่สิบสี่
วันที่ยี่สิบสี่อ๋อวันเกิดเขาเจ้า เขาเจ้าให้
วันเกิดลูกสาว
ลูกสาวเพิ่น เพิ่นก็เลย ให้เฮา
เอาไส้กรอกไปแจก
หืม
ผู้เฒ่าผู้แก่
เพิ่นซื้อไส้กรอก ไปแจกให้ชาวบ้าน จักหน่อยก็สิเป็นสะพานบุญไปเฮ็ดให้เพิ่น
ห้าสิบไม้
อืม ก็ขอขอบบุญขอบคุณที่เพิ่นอุดหนุนเนาะ แล้วเฮาก็สิไปเฮ็ดบุญให้เพิ่น
นายหญิง นายหญิง
ผู้ใดอยากเฮ็ดบุญ สิสั่งไส้กรอกจักหน่อยก็ยินดีเฮ็ดให้เด้อพี่น้อง <laughs> จักหน่อยเอาไปแจกให้ ก็ยัง ครูโนดเนาะแล้วจักหน่อยก็เป็นสะพานบุญให้เพิ่น
แม่นอันนี้มา นายหญิงนายหญิงเนเน่ เป็นวันเกิดลูกสาวเรา แล้วก็